พาชมสวนพลูจ้ามื้อนี้ ฝั่งนี้เก็บแล้วเนาะ ฝั่งนี้เก็บมื้อวาน มื้อนี้สิเก็บฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้บ่ทันได้เก็บ มื้อนี้เก็บพลูหลาย เก็บพลูห้าคน แต่ว่าคนงานบ่ทันได้มาอยู่ บ่ทันได้ 8 โมงเนาะ เขาเจ้าบ่ทันได้มา อันนี้พลูพม่าเด้อจ้ะ นี่มาเขาเจ้าขึ้นมาสูง หลักพลูสูงเด้ หลักพลูข่อยสูงอยู่ อันนี้เป็นพลูพม่าเนาะ พม่ามักพลูใบใหญ่ใบนิ่มเนาะ ที่ข่อยเฮ็ดทรงเนาะ พม่า ทรงพม่าขอนแก่นเด้อจ้ะ อันนี้เฮ็ดพลูพม่าขอนแก่น มื้อนี้กรีดยางแล้วก็สิไปนอน นอนจักหน่อยก็สิตื่นขึ้นมาแหนบพลูเนาะ มื้อนี้แหนบพลูหลาย เฒ่าแก่บอกให้เก็บพลูสองมื้อ มื้อวานมาสามคน มื้อนี้มาห้า มันสิบ่แล้วเนาะ เพิ่นให้เก็บสองมื้อแล้ว พอทางงานเคยแหนบให้ เพิ่นก็พากันไข้หมด ผู้เฒ่าไข้ติดกัน ข่อยก็เลยสิได้แหนบพลูเด้มื้อนี้ มื้อนี้เจองานหนักมื้อนี้ กรีดยางแล้วก็สิฟ้าวไปนอนจักหน่อย ก็สิได้ลุกขึ้นมาเก็บพลู ฝั่งทางนี้เก็บแล้ว เก็บแล้ว แต่ว่าน้องก็ใบใหญ่ใบงามอยู่ ฝั่งทางนี้สิเก็บมื้อนี้ ข่อยเฮ็ดพลูหลายอย่างเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดเทิงพลูพม่า เฮ็ดเทิงพลูคนไทย พลูคนไทย พลูอีสาน ผู้เฒ่ากินหมากเนาะ ที่ข่อยเฮ็ด แล้วก็พลูพันคำหมาก เฮ็ดสามพลู เดี๋ยวมื้อลุนสิไปถ่ายพลูคำหมากให้เบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้ถ่ายพลูพม่าก่อน พลูคำหมากนี่คือพลูหวายเด้อจ้ะ พลูหวาย พลูคำหมาก เขาเจ้าไปเฮ็ดคำหมากหวาย แต่ว่าม้วนนี่เป็นพลูพม่า พม่าเคี้ยวใบใหญ่ใบนิ่ม บ่เคี้ยวใบแข็ง เดี๋ยวมื้อลุนสิไปถ่ายพลูคำหมากให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือพลูพม่าเด้อ นี่เด้อ